เดี๋ยวมันไม่หลานยังไม่ได้เหยียบคันเร่ง คานามิจังเหยียบคันเร่งด้วย คานามิ
อ๋อนี่
คานามิ โอ้โห
เก่งนะขับซ้ายโอ้โห
โอ้ไม่เน้นขับครับเน้นชนอย่างเดียว เน้นแหกโค้งโอ้โหเก่งจังเลยอย่าเก็บยิ้มอย่าเก็บยิ้มอย่าเก็บแก้เขิน
ยิ้มออกมาเลยยิ้มออกมาเลย ยิ้มก็ต้องเก็บ
อาย ต้องค่อยๆฝึกต้องค่อยๆฝึก เก่งจังเลย very good โอ้โห สุดยอด นั่นแหละ ความสุขของเขาล่ะความสุขของเขาล่ะไปลูกเลี้ยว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 ทางนี้ นั่นแหละเก่ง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 
Good.
ไปอีกไปอีกโอ้โหเก่งเลย
ไม่เป็นไร
อ้าวมาไม่ต้องยึดขับเลย
เคลียร์ขอบสนาม
โอ้โห
ก็ถือว่าเยอะน่าอยู่ อาจารย์กินตะเกะทางนี้แหละเด้อ
ไม่เป็นไรเราค่อยมาเล่นไหมก็บอก
อย่าชนนะโยกลูกโอ้กูว่าแล้ว เอา
ไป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 
ไม่เน้นขับเน้นชน ไปอีกรอบหนึ่งลูกไปอีกรอบหนึ่ง ไปเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาสไลด์หน่อย
โอ้ยพ่อผมมีคนนี่เร่ง speed
<laughs> ความสุขเขาปล่อยเลย
โอ้ย
เลี้ยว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 ตรงมาตรงมา
โอ้
ไม่เน้นขับลูกเน้นชนอย่างเดียวไป
ยว้าวว้าว
มีอะไรเราพุ่งชนเลย ไปเน้นชนไป เก่งมาก
ไม่ไปไหนหรอก
จอดก่อนจอดก่อนจอดก่อน เก่งจังเลยโอ้บอกจอดก็จอดเห็นไหมรู้เรื่องรู้เรื่อง <laughs> คานาชิคานามิ คานามิคานาชิอายไฮ
อ้าว
นะ ถ้าไฮก็คือยกมือขึ้น
เยอะให้เยอะให้ก่อนเยอะให้ก่อน
คานาชิก็สนุกไหม คานาชิไฮไฮไฮ เฮ้ยสนุกสนุกสนุก
เยี่ยมมากเป็นเกิด
อาจารย์นายกวะนายกนายกวะนายกขอบคุณวะนายก
จะเอ จะเอ
สนุกไหมสนุกไหมให้เลย
楽しかった
โอเค
笑顔は笑顔
ชอบหลายไปหายายไปไปวันหลังให้มาใหม่นะลูกเนาะ อะ
อืมนาซาบินางจะถือไอ้นี่
อะไร อ๋อเราจะถือของเล่นไปของเล่นนายกซื้อให้
เอาเดินเดินให้แม่อุ้มแล้วเดินเดินเดิน
โอ้ยวันนี้ซื้อของให้หลานเยอะเลย ทุกคนดู ของเล่นหลานวันนี้ซื้อให้หลานเยอะเลย มีที่ตักดินจะไปเที่ยวทะเลจะให้คานามิตักดิน นี่เลยจะไปเล่นที่ชายหาดนะครับ ไหนคานามิไม่ค่อยหือของเล่นเลยอันนี้จะเล่นในอ่างอาบน้ำ ไอ้อ้วนเอ้ย ปิดไลฟ์สดได้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราพาคานามิกลับบ้านก่อนครับ